ก่อนฟังข่าวที่น่าสนใจฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อพี่ๆจะได้ไม่พลาดข่าวที่น่าสนใจจากช่องคริปโตเทสของเรา ถ้ากดแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะ Crypto dot com Coin CRO คืออะไร Crypto dot com เหรียญ CRO เป็น Cryptocurrency ดั้งเดิมที่เป็นสัญลักษณ์ของ Crypto dot com ระบบกระจายอำนาจ บล็อกเชนแบบ Open Source การพัฒนาการชำระเงินของ Crypto dot com การค้าและการบริการทางการเงิน Crypto dot com เป็นหนึ่งในผลิตภัณฑ์ของ Crypto dot com S Solution ต่างๆ ได้รับการออกแบบมาเพื่อเร่งการใช้ Cryptocurrency ทั่วโลก เพื่อเพิ่มการควบคุมเงินส่วนบุคคล ปกป้องข้อมูลผู้ใช้และปกป้องตัวตนของผู้ใช้บล็อกเชน CRO ทำหน้าที่เป็นตัวขับเคลื่อนแอปชำระเงินมือถือ Crypto dot com Pay เป็นหลัก ในอนาคต Crypto dot com วางแผนที่จะขยายการเข้าถึงของแพลตฟอร์ม CRO เพื่อขับเคลื่อนผลิตภัณฑ์อื่นๆด้วยเช่นกัน CRO เริ่มใช้งานจริงในเดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคม สองพันสิบแปด ร่วมสนับสนุนช่องคริปโตเทสของเราผ่านทาง True Wallet และพร้อมเพย์ได้แล้ววันนี้ ขอบคุณที่กดติดตาม คริปโตเทส